สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD SEAL ไฟว์ ลีก สอง Match Day ที่ สอง ครับ ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก วันนี้เป็นการเจอกันของเจ้าบ้านจันทบุรี เอฟ ซี รับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดครับ โดยวันนี้มีคุณชูศักดิ์วงทองดี แล้วก็ผมสุภเลิกศรีทองเขียวรับหน้าที่เป็นทีมงานผู้บรรยายครับ เริ่มคิกออฟครับ เกมในครึ่งแรกครับ ไทยลีก BYD SEAL ไฟว์ ลีก สอง ครับ เกมระหว่างจันทบุรี เอฟ ซี กับพัทยายูไนเต็ดฝากมาตรงกลางครับ กุสตาโวฝากมาพื้นที่ว่างควบมาแล้วครับเวอร์ชันบันเดา บันเดาทันด้วยข้างในมีเปรโดบรันเดาเลี้ยง แล้วก็ดีดเข้าในยังติดไคโอ เก็บจังหวะสองแต่งคืนมาที่กุสตาโวเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ พัทยายูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ จากลูกยิงของกุสตาโวเอพริส จะพาจันทบุรีกลับสู่เกมได้หรือเปล่าครับ ซอยเท้าย่องแล้วก็วิ่งมาแปรเรียบร้อยครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จครับจันทบุรีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากวันเดอร์ลุยส์
โอ้ยิงไปถือว่าหลอกขาดเลยครับเล่นเอาชมพัฒน์นั้นหลงไปคนละทางเลย
พัทยาเนี่ยบวกประตูที่สองเพิ่มไม่ได้ก็โดนลงโทษอ้าวมาที่เปรโด เปรโดพักแล้วก็ไหลคืนยิงเรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับกุสตาโวเจ้าเก่าครับบอลเปลี่ยนออกมาซ้ายครับ เจสดามีเพื่อนวิ่งทำทางจ่ายไปที่มารันยาวแต่ดี มารันยาวได้เหนียวไหมมารันยาวจับพิงไปเองพยายามจะฟ้องแคนบอลนี่แหละครับเช็คจุดโทษครับ ทุ่มครับ
แต่อันนี้ไม่ได้นะครับ
ได้หยอดเข้ามาแล้วก็ได้คลิปเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับจันทบุรีจากณัฐวุฒิสุขสุ่มครับ
โอ้โหเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับจันทบุรีเปิดบ้านเสมอกับพัทยายูไนเต็ดไปสุดมันครับสองประตูต่อสองครับคุณชูศักดิ์วงทองดีแล้วก็ผมสุภเลิกศรีทองเขียวตั้งลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วก็จบเกมมีไฮไลท์ได้แฟนให้แฟนฟุตบอลได้รับชมกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ